กินข้าวป่ากันที่นี่มีปลาหมึกยักษ์ให้ปองคุณกิน
อย่าอย่า อย่าหาทำ
เยอะ
เออ
คุณลองโชว์ใกล้ๆกล้องหน่อย ใหญ่ขนาดไหน
โอ้
โอ้โหเอามาแล้วครับมาแล้วครับอันนี้ ได้อยู่ได้อยู่ผมกินบ่อย อืม วันนี้มากินข้าวอยู่ที่นากันครับวันนี้ก็ มากินข้าวอยู่ที่นากันวันนี้นะครับสวัสดีนะครับครัวลุงเด่น Family ครับ
ค่ะ
อยากจะโชว์วันนี้ เวียงเชียงรุ้ง นาจะทันเขียวมาก
โอ้แสงจ้าลุงเด่น
สวยมากสวยมาก
สวยเออเออเอากระจกขึ้นดีกว่าจะได้เห็น
ลมแรงมากด้วย นี่ เขียวสวยเลยวันนี้เราจะมากินข้าวป่ากันครับนะ
จ้า
ไปกินปลาหมึกรอบก่อนในช่องลุงเด่นแล้วกินแล้วติดใจครับ
นี่จะ อ๋อแผ่นใหญ่ๆนั่นแต่
ติดใจติดใจก็เลยวันนี้อยากจะมากินในช่อง Family อยากจะให้ปองคุณได้กิน
อ๋อ
กำลังโทรหายายทันสองสายแล้ว
เป็นจังไรสวัสดีครับ
เจองู
เจองูอยู่ไส โอ้ตัวใหญ่บ่คือมาเอามาต้มมา
งูเกือบรถเหยียบแล้ว
โอ้ ว่าเป็นหยังดอกรถไหม คือว่าเหยียบเอามาต้มยำเลยว่าอยากกิน
เราจะจอดตรงนี้แล้วนะ ไม่กล้าเอารถลงว่ะกลัวมันติดลม
ไม่ไม่ชิดๆเอาบางคนมานี่จอดตรงนั้นก่อนลูกธรรมชาติในลุงเด่น
ไปเที่ยวมากี่วันแล้วเนี่ยดูดิ ข้าวจะโตแล้ว
งามงาม
ข้าวจะทันโตแล้วครับสวยมากเลย
จ้า เขาสวยๆบางคนเห็นทุ่งนายายทันไหม
ลมน่าลมแรงมากเลย
ไป บางคนเห็นสาไม้ย่ายไป
ไหนดูที่เด็กอยู่บ้านทำไมเด็กอ้วนจังเลย
สาไม้ย่าย เด็กเขากำลังโต
เดี๋ยวเราจะกินข้าวป่ากันที่นี่มีปลาหมึกยักษ์ให้ปองคุณกินเดี๋ยวโทรเรียกยายทันมาหน่อยเฮ้ยมะละกอไหมไหม
ค่ะ มะละกอพูน
เดี๋ยวเดี๋ยวขับจักรยานไฟฟ้าไปเอามะละกอกัน
ป่าปองคุณกับพ่อเด่นไปเอามะละกอ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก งู
แม่บอกว่าให้เหยียบมันเอามาต้มยำมาสนะ
อะไร
มันสีโศกลูกนะ
มาซีโซกลูก
เดี๋ยวพ่อจะไปเอา
อ่าปองคุณขนของเร็ว คุณขนของโอ้บรรยากาศดีมากเลย
น้องคาราโอเกะเลยไหม
ไม่ได้มานาน
เดี๋ยวไปเอามะละกอมาตำด้วยสักลูกหนึ่งเดี๋ยวโทรหายายทันหน่อย
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมของคนข้าวคนของคนเตามาแล้วของเต็มหลังรถเลยมันดูปลาหมึกก็อย่างนี้ หมึกยักษ์หมึกยักษ์ กินละอร่อย
เอานี้ลงไป
เอาลงหมดเลยลูกเอาลงเลยครับ
เอาหมอนลงด้วยไหม
เตา มือ น้ำจุ้งน้ำจิ้มตำเองเอาวาซาบิมา
ไหนขอดูปัน ขอดูปลาหมึกหน่อยค่ะ
ปลาหมึกจะค่อยดู
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่ได้ออกจากถุง นี่วาคอนสึวาซาบิมาโคกมา เดี๋ยวไปเอามะละกอมาตำด้วย
อ่ะปองคุณช่วยพ่อยกเร็ว
นะเดี๋ยวไปเอามะเดี๋ยวขี่จักรยานไปเอามะละกอก่อนตรงนู้น
ค่ะโอ
ไป
เดี๋ยวให้ยายทัน
เค
ด้วย
มาสับเอาพวกคุณคนลงไว้เลยเดี๋ยวพ่อไปเก็บของก่อน
โอ้โหเก่งจังเลยครับอือหือ เดี๋ยวไอเอาเอาที่เบาๆลงก่อนเดี๋ยวไอหนักๆแม่จะยกเอง โอ้โห พระเอกมาแล้วนะครับ
โอ้ยหนัก
ประเด็นมาแล้วคุณ <laughs> โอ้ยระวังดูดูพี่พี่
ได้มาแล้ว
อืม เป็นไงบ้างขับรถ
มะละกอนี่ไง
อ๋อบอกคุณพอเทนเอาไว้ตรงนี้เอง
<laughs> นี่
โอ้ยมะละกอก็ได้
วันนี้พอดีโคกหนึ่งเดี๋ยวเอารถไปข้ามของนู้น
โอเค
ไป
เจอหมู
เดี๋ยวลองดูโชว์นะขับรถข้ามสะพานนะ
ไปดูไปดูพระเด่นจะโชว์ข้ามสะพานยังไง
แล้วถ้ารถความอ่ะ
มาดู คุณ ของคุณระวังพระเด่นจะโชว์กายกรรม
หืม ก็ย้ายมาสวนแต่ลูกเอาโทรศัพท์ย้ายเล่นอยู่บ้าน
พระเด่นจะโชว์กายกรรมแล้วเนาะ
ไม่เอาดีกว่าเสียวอะ ตกมันเจ็บนะ
โอ้ยได้ไปหาหมอเพิ่นละเอาเลย
อย่าอย่าอย่า
อะไรเนี่ย
อย่าหาทำ
เยอะ
<laughs>
ให้พวกคุณขี่รถไปหา
ไปเรียกยายป่ะ
ไปเรียกยายไหม
ยายอยู่ไหน
ยายอยู่สวนไหมแล้วไป
อยู่สวนเรามีไหม
ส่วนไหน
ก็สวนเรานั่นแหละ
สวนนี่ไหม
น่าจะ
ไปไปล่ะอ่ะเอาไปขับไปไปไปขับขับรถให้ขี่ไปทางนู้นนี่ที่เปิด
เอ้าขับไปขับมาตกได้บัดนี้
ขับข้ามมาทำไม
ตกแท้รอบนี้ คุณจะเฮ็ดเด้อ
ไม่ได้เทียบมุมอ่ะ
ลม
จุดเตารอปองคุณกับยายทัน
ลมแรงมากเลยยิ่งลมแรงยิ่งใช้น้ำมันพืชเก่านี่แหละ โฆษณาและใช้ดีจริง
โอ้อากาศดีมากเลยบรรยากาศ
ลมแรงมากเลยครับวันนี้
เนาะ เขายายทันก็งามงาม
เนาะข้าวก็สวยๆเนาะ
เราไปแค่อาทิตย์เดียวดูอะ โตแล้วเนี่ย
มาย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นทุ่งนาด้วย ทุ่งนาแดนนี้
แต่ยังไม่ได้พาปองคุณไปดูสระนะ
โอ้พระปคุณไปโดดน้ำแน่
<laughs> สระใหญ่นี่ใสใส
เดี๋ยวมันใส แต่ว่าน่าเล่น
ค่ะ
แกได้ทันบอกว่าสงกรานต์น่าจะ น่าจะ
อีกสองเดือนนะ
ใส น่าจะใสเพราะว่าเพิ่งขุดบ่อใหม่แล้วก็ตอนนี้น้ำชลประทานมาน้ำชลประทานเนี่ยใสเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าน้ำในบ่อมันยังไม่ใสเพราะบ่อมันขุดใหม่ นี่ก็ล้างไม้ล้างมือได้เลยนี่
แต่วันนั้นไปดูทำไมใสแล้วอ่ะ
นี่น้ำชลประทานมาแบบใส
อืม
เห็นไหม ถ้าถ้าที่บ่อเราใสอย่างนี้ก็โอเคแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยล้างไม้ล้างมือตรงนี้เลยเลย
ให้ยายไปทำให้ให้เขาทำสะพานลง มันจะได้
เดี๋ยวยายทันจะจะถมบ่อตรงนี้ละ เราจะไปอยู่กันนู่นเลยเดี๋ยวไฟฟ้ากำลังจะมา
โอ้โห
เขากำลังเส้นทางที่เราขับรถมาเนี่ยชาวสวนเนี่ยเขาทำเถียง
ทำบ้านไม่ทันละ
ทำทำบ้านทำห้องน้ำแล้วไปขอบ้านเลขที่กันไปรอละ
จ้ะ
อ่า อุ้ยใครมาปักเบ็ดในบ่อเราเนี่ย
<laughs>
เกียดยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย
เขียดยังไม่มาอยู่
เออ
เยอะกับกินอะปลาคอ
อืม นี่
อู้
ไหนน้ำมันพืชเห็นไหมยิ่งลมแรงยิ่งติดดี โอเคเดี๋ยวเราเตรียมของเตรียมข้าวเตรียมของกันเลยปลาโจนี่แหละอยากให้ปองคุณได้กินลองปองคุณลองโชว์ใกล้ๆกล้องหน่อย ใหญ่ขนาดไหน ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นเออเป็นยังไง นี่เดี๋ยวยายทันไปเจอยายทันไหมเมื่อกี้
เจอ
เจออยู่นะ ย่าง ปีกหมึกไม่รู้ตัวมันจะขนาดไหนอันนี้คือหางมันครับส่วนของปลายหางมัน วันก่อนกินแล้ว มันไม่เหนียวมันหวานดีวันนี้เราก็เลยจะมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ปองคุณอย่าเล่น
อย่ามาเล่นอย่างนั้นสิ
มันสนุก
มีสามอันนะครับวันนี้มีสามสามชิ้นเลยนี่ แร่เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือมีส้มตำวันนี้นะ
อืมกับบรรยากาศที่
อู้ยมีขมมาก
ดีมากเลยวันนี้ปองคุณดีไหมบรรยากาศครับ
วันนี้วันหยุดนะครับเราก็เลยมากินข้าวซอสซีอิ๊วหวานครับซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำหน่อยซีอิ๊วหวาน มันก็จะสีสันมันก็จะน่ากินขึ้นเห็นไหม สีก็จะน่านี่ขนาดขนาดยังไม่ย่างนะครับ
อืมจะออก อย่าง
ย่างมาอร่อยจริงตัวเนี้ยอ่านี่ตัวนี้ใหญ่อย่างนี้เลย
อืม
ได้ที่ละเดี๋ยวให้น้องไฟสับมะละกอรอ
จ้ะรอยายทาสเนาะ
รอจะทานมาแล้วตำกินทีเดียวเลย ไม่หิวจริงนะเนี่ย ยังไร้วี่แววเสียงมอเตอร์ไซค์อยู่เลย
ยาย ยายสิว่าไงมาพูดแล้ว โอเค
ไม่ต้องได้ซื้อนะมะละกอช่วงนี้
<laughs> ออกข้างพนังเลย
อ่า
<laughs> พนังเจ้าของเนี่ย
นี่ ข้าวเหนียวก็เอามาแล้ว น่าจะทวดหมดละแถวเนี้ยอ่านี่ แต่ว่าเป็นของลูกคนไหนแค่นั้นแหละ <laughs> อ่า
ผมผมผม
โอ้ยลมก็เย็นสบายสบายดีครับ
กรอบดีได้ล่ะ
วันนี้มีโอ้ยต้นนี้กรอบน่าจะเป็นพันธุ์แขกดำหรือเปล่าไม่รู้ ปกติถ้าลุงเด่นจะตำผมไม่เอาต้นนี้นะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ต้นมันต้นไม่ค่อยใหญ่นี่ตรงนี้ตรงนี้
พนังมีหอต้นมะกอกเลย
เออเออเนี่ยตรงตรงต้นต้นเถียงนะครับมันมีต้นนั่นอยู่แล้วตรงนู้นต้นมะกอกนะครับนะอ่า
มะกอกต้นมัน
โอ้อากาศเย็นสบายครับ เดี๋ยวต้องมาถ่ายคลิปที่สวนบ่อยๆแล้วเพราะว่า ชอบบรรยากาศที่นี่ครับกินข้าวเช้าข้าวเย็นมากินที่นี่หมดเลย ได้เรื่องดี
อยากกินอันนั้นไหมอยากกินต้มปลาคอใหญ่ไหมใส่ใบบักขามก็สิแซ่บว่ะ
ต้มไก่ต้มปลาคอเนาะ
อืม ถ้าได้กินต้มปลาคอแล้วตัวละ
ก็จะมีขังบ้านหลายตัวอยู่นะยาทันสู่บ่อปลายังไม่หมดเลยปลา ปลาช่วงนี้ขังแล้วเก็บได้นาน
อืม
ปลาดุกก็มีปลาช่อนก็มีปลาบูก็เพิ่งทำน้ำยาป่าเมื่อวานนี่ อ่ะเดี๋ยวสับมะละกอรอจะทานแป๊บหนึ่งครับ
จ้ะ
ไฟก็แดงนะแต่ว่ารอจะทานปิ้งหมึกปิ้งแป๊บเดียว
<laughs> ยายว่างงานบ่ทันใดๆติยาย
อ่ะ อ่ะ
ยายกำลังจัดสวนใหม่
อ่ะระหว่างที่รอครับ นี่คือระหว่างที่รอจะทันน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้ว
อ๋อมันมีพริกมันแดง
โอ้โห ทำไมพริกวันนี้มันดูน้ำเยอะจังเลยใส่ปลาร้าเหรอทำไมมันดำดำ
ใช่ ไหม
ฮะ
มันเป็นกระเทียมโทนกับพริกแดง
อ๋อนี่ใช้กระเทียมโทนนะครับเพราะเราก็ได้กระเทียมโทนมาจากแม่ฮ่องสอนจำได้ไหมนี่กระเทียมโทนวันนี้สีก็ออกกันนิดหน่อย
ค่ะ แต่กระแซ่บคือเก่า
แต่เดี๋ยวลุงเด่นแบ่งใส่วาซาบิกับซอสปอนสึ
จ้ะ เดี๋ยวจะแบ่ง
วันนั้นกินติดใจ
แบ่งทำให้ปองคุณไม่เผ็ดมาก
อ่า
ไม่เดี๋ยวกินไก่โชว์เยอะ
แล้วลูกจะเอาจะโชยุ
เออปอนปอนสึนะอร่อยเดี๋ยวกินกับวาซาบิกับพ่อลุงเด่น
อืม งั้น
พ่อลุงเด่นก็ได้
พ่อลุงเด็ด พ่อลุงพ่อลุง
<laughs> เออนั่นแหละอร่อย ไป ยายไม่มาก็จะย่างแล้วนะมาอยู่ยายกำลังเตรียมของเดี๋ยวเราจะเอาหมึกไปย่างกันเนี่ยนี่หมักหมักเรียบร้อยกำลังอร่อยนะครับนี่นะเดี๋ยวย่างมาหวานๆมาให้คุณมาให้กำลังใจหน่อยวันนี้
ไปปองคุณไปช่วยพ่อ ให้ปองคุณเป็นผู้ช่วยหน่อย โอ้
อืม โอ้โห ย่างหมึกไม่ต้องไฟอ่อนนะครับย่างหมึกนี่ไฟแรงๆได้เลย
ให้ปองคุณเป็นผู้ช่วยหน่อย
จะย่างหมึกแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยใกล้เวลาแล้วเด้อ
อื ม พระอาทิตย์ก็ตกดินละ
อันแรก
ถึงเวลาทองก็ลองจอกๆแล้ว
อันแรก ใหญ่ไหม
<laughs> อ่ะปองคุณนั่งลงดู
ใหญ่ไหม อย่าเล่นกับไฟเลยเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวกำลังจะสนุกแล้วจะไม่สนุก ดูได้ อ้าว โอ้ไฟแรงๆอย่างนี้สะใจครับ ย่างเหลืองๆแล้วก็ตำส้มตำรอนะยายก็เขายายไปสวนงานยายก็เยอะช่วงนี้ก็เลย
ค่ะ ยาย
ก็อาจจะตามมาแต่ว่าอาจจะมา เย็นอีกนิดนึงเราก็ใกล้ได้ที่แล้วเห็นไหมเนี่ย
ครับ เจ๊ไปยุ
อุ้ยขอถ่ายรูปไหม อือน่าทานมากปองคุณน่าทานมาลูก
อันอันอันนี้ฝั่งนี้ยิ่งยิ่งน่ากินนี่
Yes.
บางคนกินส้มตำไหมแม่ตำส้มตำให้เอาไหม
Yes.
อืม
อืม นี่ฝั่งนี้น่ากินกว่า
ไหนขอดูหน่อยโอ้มันเหลืองแล้วนี่มันเหลืองแล้ว
เออ เมื่อกี้ถ่ายด้านหลังไง
อ่าฮะ
โอ้หอมแล้วเลย
โอ้บรรยากาศไหม
อ่ะนั่งอย่างนี้ก็ปวดหัวเข่าไม่เกรงใจ
ทุ่งนากับสุดยอดเลย <laughs> พ่อกระเทาพ่อเทาลูก
ไม่เกรงใจ คนอายุนี่เลยโอ้ นั่งนานๆก็ไม่ไหวต้องไปหาอะไรมาแก้แอลกันเด้อไปหาอย่ามาแก้แอลกันไหว
โอ้ย ของคุณมาเบิ่งวิวนี่สวยสวยลูก
พระอาทิตย์ตกลงดินนั่นแหละ
วิวข้างหลังสวยกว่า
ดอยพระบาทครับที่ท่านเห็นนั่นคือดอยพระบาทของอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับข้างบนนั่นนะมีทางเดินขึ้นไปนะครับแล้วก็เดินลอดสันไปเลยเขาเรียกว่าน้องเล็กเขาเรียกว่าไอ้
อืม
อะไรเด้งอะไรนะเด้งเล็งนะอะไรนะ
เล็งโลกอะไรนะ
เออผาเล็งโลก
อืม
จะเป็นก้อนหินใหญ่ๆแล้วคนไปนั่งได้แล้วก็ชมวิวจะเห็นถึงวิวของสนามบินเชียงรายแล้วก็ในตัวจังหวัดเชียงราย
ค่ะสวยมากถ้าใครขึ้นไปได้นะ
ไปไปสามครั้งแล้ว
ไม่เคยถึงสักที
ลุงเด่นไปนู่นไป
เคยถึงครั้งหนึ่งไปเก็บเห็ด
ไปลงนู่น
กับยายติ๋ม
อันนั้นแค่ไปเก็บเห็ดเนาะ
อืม
อุ้ยพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเวียงเชียงรุ้งครับดู
ไหนคะดูหน่อย
สีแดงแบบ ลองลองให้ดูดิเนี่ยลองเอาอีกโหมดหนึ่งถ่ายดูเนี่ยเออโหมดกลางเนี่ยเห็นไหม สวยสวยเนาะ
อืมจ้าสวยสวยสวยบรรยากาศน่ายายท่านนี่นามาอยู่
สวยสวย
นามาทำบ้านอะ ทำบ้านสวน
บ้านสวนเนาะ โอ้ยสวยครับพระอาทิตย์ตก ฟังเสียงเขียดร้องพี่น้อง โอ้สวย มาถูกยังยายมาแล้วนะ
ติดแล้วมันติดมันติด
Up step
มันติด
down.
อันใหญ่อย่างงี้ครับนี่ย่าง โอ้ใหญ่จริงใหญ่เกินกล้อง
ใหญ่เกิน
ไอ้ด้านนึงดูลองกาวอีกด้านนึงดู
อะไรเนี่ย เนี่ย
มันหลุด
กลับมาแล้วน่ะ
ขอ
อีกด้านหนึ่ง
เอ๊ะ
ถ้ามันหลุดขอ
เออ นี่ อ่ะขอดิอ่ะกินเลยบางคนจะกินอันนี้เหรอ
มันกินได้เหรอ
กินได้ครับ
กินได้ ร้อน หิวกลับมาเลย
โอ้บรรยากาศพันล้านครับวันนี้ มือมันเท่าไหร่แต่บรรยากาศ
โกทากวาเอียง
อะไรไม่รู้
โกโกวาวะ
เออนะยาย อ่ะสวัสดีครับยายท่าน
ดีจ้า
ครับมาเด้อมาเด้อวันนี้มากิน
มันนี่สิมาหยังมาย่าง
มากินมาย่างหมึกครับ
ย่าง ย่างหมึก
ยายชอบกินหมึกก็เลยจะเอาหมึกมาย่างให้ยายกิน
พอโชว์อยู่ใส่
แต่ว่าการสื่อสารปองคุณกับยายไม่เข้ากันครับวันนี้
สื่อสารสื่อสารผิดพลาด
สื่อสารว่าไงยาย
สื่อสารว่าไป อ่ากินย่างปลาหมึกอยู่ที่บ้านว่าซั่น
ปองคุณเอาจานให้แม่ด้วย
อ๋อยายก็
แต่ยายก็รีบ
ยายรีบกลับบ้านเลย
รีบ รีบกลับบ้านไปอาบน้ำเพราะ
อ่า
วันนี้ยายไป
ไปสวนมา
สวน
พอไปถึงบ้านไม่มีใครสักคน
<laughs>
การสื่อสาร
การสื่อสารผิดพลาด
การ การสื่อสารบอกให้ไปกินที่บ้าน
ใส่เพียงโชยุอ่ะ
เอาเอาหาน้ำจิ้มใส่เลยลูกใส่เลยปองคุณ อืม
โอ้ย
อ่าได้ก็นี่เลยเดี๋ยวให้ยายตำมะฮุ่ง
ได้ยายแต่ว่า
ยายตำมะฮุ่งแซ่บครับ อืม พี่น้องโอ้
ดีนะระวังตก
ไหนอันชิ้นแรกมาแล้วนี่
ตกนี่
อืมน่ากินนะอ่ะดูคุณไป ไปไปอยู่กับยายเลย ให้ยาย ซอยกินยายก็ตำมะฮุ่งแซ่บๆพี่น้องบรรยากาศ อยากอยากจะเก็บภาพรวมให้เห็นหน่อยบรรยากาศ
เขางามไม่ปีนี้
อ่า นี่ข้าวยายสวยเลยนี่ น่าจะได้หลายแสนอยู่ละปีก่อนขาดทุนสามหมื่นเนาะ <laughs> ปีก่อนทำไม่เยอะ <laughs> ปีก่อนขาดทุนสามหมื่น
เป็นราคาดีก็โอเคอยู่ย่านแต่ราคาเท่านั้น
ข้าว ข้าวเออถ้ามันกิโลหกเจ็ดบาทนี่ก็อาจจะไม่ขาดทุน ยายขายห้าบาทกว่าเนาะ
หน้าปังนี่มันก็อยู่ เล่าๆนี่ล่ะลุงเด่น
ครับ
บ่เคยเห็นมันนี่ดอก
ห้าบาทอย่างเดียวเนาะ
ห้าบาทห้าบาทหกบาท
ถ้ามันสิบบาทสิบสองบาทนี่
โอ้ย
ก็เหลือเงินใช้อยู่นะยายเนาะ
เดือนละได้ สิบบาทนี่ก็ดีใจแล้วเจ้าหน้า
อ๋อสิบบาทก็ดีใจแล้ว
อืม
ห้าบาทห้าบาทห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์อย่างนี้แหละ <laughs> ทุกปี
เดี๋ยวนี้ปุ๋ยราคาแพงเด้ร้อยอันพันห้าพุ่นน่ะพันสี่พันห้า
อืม อืมครับ
มันก็บ่ได้อีกคือเก่าล่ะเหลียวเบิ่ง
เนี่ยมันไปเน้นกับปุ๋ยอีก
เน้นกับปุ๋ยอีก
ข้าวลดน้ำมันแพงปุ๋ยแพง ก็
ปุ๋ย
จำเป็นทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ยายเนาะชาวนาเนาะก็ต้องทำนา
ก็เฮ็ดนานั่นล่ะ
<laughs>
ถือบ่แพง
ตำมะฮุ่งไปแล้ว
หยาบ
พริกอันนี้อร่อย อ่ะพอคุณได้ซอยเลยนี่น้ำจิ้มมีเดี๋ยว จะกินกับโซยุก็ได้ จะกินกับโซยุกินกับอะไรก็ได้ ฝั่งนู้นก็ลังย่างหมึกกันนะครับแต่บรรยากาศดีดีวันนี้
อืม ของงาม
หลังจากเราถ่ายคลิปแล้วก็เปิดเพลงฟังกันเบาๆสบายชอบสไตล์ไหนก็ฟังกันไป
โกโกวา
โกโกวา
ขาดไม่ได้
ใส่หลายแซ่บหลายผงหวาน
ใส่หลายแซ่บหลาย
แป้งหวาน แป้งนัว
ปลาแดกเข้าเด็ก
ไปได้ขวดเด้อมื้อนี้ไปได้เอาของยาทานมามันเอามายากก็เลยเอาปลาแดกขวด
ยายบ่ได้ใส่ซาเล้งมา
อ๋อนี่นี่ยายอยู่ข้างนี้ โอ้นี่ครับตำแบบบ้านๆเลยพี่น้องดู
กับนางในห้อง คู่มะนาวก็ใจดีก็บ่ได้
อันนี้ กินกับหมึกย่างก็น่าจะได้เรื่องอยู่ครับ นะ ภารกิจของเราลืมช้อนอีกแล้ว ลืมช้อนลืมทัพพี ตามสไตล์ครัวบ้านทุ่ง
ลืมก็บ่เป็นหยัง
อ่า เนี่ยแต่มาเยอะแล้วแต่ว่าก็ลืมอยู่ อืม
เอาอะไรนะ
ตำบักฮุงตำบักฮุงกับ
กิ่งไม้มาทำเป็นตะเกียบ
กับหมึกครับ สุกหรือยังจ้าเอามาเลยจ้า ทางนี้หิวแล้วครับ เอามาเลยคืออยากให้ร้อนๆนั่นแหละ
ย่างอีกจักหน่อยให้มันร้อน
เออเอามาทีละอันทีละอัน โอ้ยวิวก็สวยครับ
ๆโอ้แต่มันก็จะแซ่บแท้
เอาเด้อพี่น้องเด้อมาครับ
แต่มันคงแซ่บ
มามาถึงก็จัดกันได้เลยครับนี่ จิ้มกับวาซาบิเอาวาซาบิใส่ให้หน่อยแล้วก็เอาปอนสึใส่ให้หน่อย
วาสึวาซาบิอยู่ไหนเนาะปองคุณ
วาซาบิอยู่ในตะกร้า จิ้มเข้าไปนี่ ยายชอบกินหมึกครับ
แม่ไปดูก่อน
มันก่อนไปกินแล้วติดใจกันเลยว่าเอ้ยลองมาปิ้งให้ยายจิ้มดูนี่น้ำน้ำจิ้มก็ ตำไปละนี่
มึกหยัง
หางมึกแต่หางใหญ่มากยาย มันเหนียวไม่เหนียว ก็คือนุ่มๆหวานๆดีอ่ะก็ถือว่าถือว่าอร่อยวันก่อนผมไปกินผมไปซื้อไปย่างก็รู้สึกดีก็เลยไปตามหาซื้อนี่ นี่วาซาบิลุงเด่น
วาซาบิพิกกี้
อืมวาซาบิของพิกกี้ครับยี่ห้อซากุระ
โอ้ขายดีขายดีได้เห็น
ครับแล้วก็ยี่ห้ออื่นตอนนี้ไม่ไม่ไม่เข้มข้น
ค่ะตอนนี้
ไม่เหมือนของพิกกี้
ตอนนี้ตามตลาดนัดที่เขาใช้
อ่า
ข้าวปั้นจะเป็นตรงนี้ละ
อ่าเอาปองคุณเข้ามา
เอาปอนสึใส่แล้วตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ให้หน่อยก็โอเคละนี่
โอ้
อืม
ผักใหญ่นี่เก็บ นี่เก็บข้างเถียงเราเอง
เออพัก
ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์นะ
พักกันจอง
นี่ ผักกระจองอยู่ข้างๆเนี่ย
กระเจ็ด
ไปเก็บมาเมื่อกี้
เอาไปเลยลูกเข้ามาเอาต้น
ตัวนี้ เติมแล้วครับ
อะไรกำลัง
ต้นหลังต้น
นี่
ละเมออยู่
เดี๋ยวเอาหมึก
ละเมออะไร
เออละเมอ ใต้คืนมันเย็นสิเลย
อ้าว
ละเมอคิดถึงใคร
ละเมอ
ละเมอคิดถึงใคร
ไม่
อืม
ดูภูเขาแล้วมันจะเละๆ
อืมแต่พูดนั่งดีๆแล้วหลังตรงๆนั่นลูก
ติดใจบรรยากาศปอง ปองคุณอินกับบรรยากาศ
อืมแต่พอพูดไหม
นะกินกันเลยนี่
อืม
นานๆพระเอกช่องจะออกมา
อะไร
พระเอกนานๆพระเอกช่องจะจะว่างคิวเยอะ <laughs> คิวงานเยอะ
อืม
ยายเป็นยังไงยายไปมึงมึง
บ่เหนียว
มันเหนียวเนาะ ยายลองจิ้มดูนี่ยาย
แม่
กินเนาะ
ไม่เป็นไร
กินเนาะ
อะไรก็ได้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหมจิ้มตับกหุ่งก็ได้เอาวาซาบิได้นั่น
ตำให้
วาซาบินะโอ้นี่แหละของแท้เว้ย
อืมก็ขึ้นหัว ต้องโล่ง
<laughs> อ่า นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะ
อืมเดี๋ยวมากิน
เอาเลยเด้อ
ต้องใส่ตะเกียบ
โรงเรียน
เออเนี่ยเอาแค่นี้
แม่หันมา
อันนี้นะ ยาย จิ้มตะเกียบที่แม่ให้มาตามสูตรยายนี่จิ้มกับซอสปอนสึหน่อยแล้วมีวาซาบิหน่อยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย โอ้ลืมน้ำลายเลยครับอยู่น้ำลายเอื้อกเลยแหละ
ยังไม่ลงเย็น
คุณได้หิวข้าวกับ
ได้เยอะได้เยอะคงกินบ่อย อืม
อร่อยไหมปองคุณ
อืม อืม
ผักนี่สดๆกินกับตำฮงแซ่บ
ไปกันสอง
อืม
เป็นทอง
ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ อืม
คุณคนกินแล้วมั้ง
อืม
กินโซ่น่ะ อืม
พอคุณจะจิ้ม
ตำฮงไหม
จิ้มซอสอ่ะ
บางคนก็มากตำบักหุ่งเด้
จิ้มกับข้าวไหม
อืม เนี่ย
ตำหูอร่อย
ตำบักหุ่งยายแน่
อืม
ข้าวสวยวันนี้แซ่บอีหลีนะ
อืมมะมะเขือเทศถ้าเวลาส้มตำอร่อยสุด ก็ต้องเป็นไอ้มะเขือเทศสีดาเขาเรียก ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่ละ
สั่งส้มตำจะได้มะละกอตำ
ไม่มีส้มแล้วใช่ไหม อืม
แซ่บ ตำหูย่ายสุดยอดเลย
โอ้ตำบักหุ่งแซ่บเลยเหรอ กระถินริมทุ่ง กระถินริมรั้ว
มันมืดมืด
ครับอันนี้ก็แซ่บครับ
ผักหวาน
ผักกันจอง
ผักกันจองมันสด
ครับ เอาไปย่างก็หอมเลย ฟังเสียงแล้วครับ
กินยังกระแจบเหมือนเนี่ยเขางาม
อืม
น่าเห็นเขางามกินยังกระ
ถือใจ
ข้าวยายสวยเนี่ยยายก็บอกกินอะไรก็อร่อยวันนี้
แจบ
เอาน้ำมาแน่หิวน้ำ
อืม
เอาน้ำให้แน่น้ำอยู่ตามคลองแน่แน่
อ่า
อ่ะ เผ็ดเหรอ
ไม่หิวน้ำ
ก็กินกันบรรยากาศ อยู่นาครับอยู่นายายกินข้าวกับอะไรก็อร่อยไปเนี่ย
ข้าวสวย
ข้าวยายสวยครับข้าวยายทัน
รุ่นอย่างเดียวคือรุ่นราคาบาทนี่
เกษตรกรเราทุกวันนี้ลุ้นก็เล่นเล่นหุ้นนะครับ
เล่นหุ้นละ
เรียกสมบัติเล่นเหมือนเขาเล่นหุ้นเลย
บัดนี้จะได้กินลาบซีนย่ายบ่น้อ
อืมเป็นนี่นะ
ได้กินแท้ละมันบ่มันมันบ่แม่นหนาหนาฝนหนาฝนนี่โอ้ย มันมาหลายรอบโพดเดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็โรคภัย
อืม
อืมเรียนกินไหม
ครับอ่าเดี๋ยวก็นั่งกินกันไปนี่แหละยาวๆบรรยากาศดีๆแซ่บๆไม่ต้องตั้งกล้องก็ได้ละเพราะว่า
หิว
นี่ละจบ
โอ้ยปลาหมึกตัวนั้นคือบ้านนี่หรอบ่
ใส่วาซาบิ
แม่อย่ากลับคันดิ
มาเดี๋ยวไปดูให้ อ๋อตัวพี่น้องอันนี้แบบแห้งอันนี้อันนี้แบบกรอบๆนะครับนี่พี่น้องดูอืมครับ อันนี้นี่คือ กรอบอร่อยนะครับนี้นะ ย่างมาครับ ดู น่ากินยังไง เอามาแล้วครับมาแล้วครับอันนี้อันนี้จะอร่อยมากยาย
ร้อนร้อนสิ
ร้อนๆแห้ง
อืมจะหมดแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้สามชิ้นจะหมดแล้วนะครับคือเรากินกันอร่อยนี่
ๆจะเหมือนหรอ
นี่ยายก็เผ็ดมากดูดูสีสันครับดูหน้าตา
เอาได้เอาฮ้อนๆเลย
ตำส้มตำ
กินกับส้มตำนี่แหละ
เผ็ดมาก
มันตำไม่แซ่บ
กินกับตำมะฮุ่ง
นะโถ ถึงฮ้อนถึงเผ็ด
นี่ครับ อ่ะก็กินกันไปยาวๆแล้วกัน
ค่ะ
ไม่ต้องตั้งกล้องนานเดี๋ยวแต่รอขากลับแล้วกันเราก็กินกันไปเรื่อยๆชมบรรยากาศกันไปนะครับพี่น้องก็บรรยากาศดีมากเลยนี่วันนี้ยายทันก็ไม่เห็นหน้าตัวเองมีความสุข very happy
แซ่บ
Happy Happy birthday
อ่ะ
ฉลองด้วยปลาหมึกย่าง
จ้า <laughs> อ่าครับพี่น้องก็นั่งกินกันไปนะครับเดี๋ยว เราผมไม่ต้องตั้งกล้องนะครับยาวมากเราก็จะถ่ายทอดให้เพื่อนได้เห็นกันเนี่ยแบบยาวๆนี่เห็นไหม นี่ครับ บรรยากาศอยู่เถียงนาครับนั่ง ฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องกันไปแอบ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 นะครับนี่นะครับพี่น้องกินข้าวกันอิ่มแล้วครับก็ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะปองคุณ ปองปองคุณก็จะกลับบ้านนะครับเก็บข้าวเก็บของอ้าว อืมไม่ได้เอาไฟออกมาวันนี้ไฟสปอตไลท์ไม่ได้เอาออกจากรถครับเพราะว่า มันอาจจะมืดเกิน
ย่างปลาหมึกกับตำหุ่งกับแซ่บแซ่บพี่
ไหน
ตก
น้อง
ปลาหมึกเหลือ
มาแล้ว
เออ
เหลือแค่นี้นะครับ
เหลือแค่นี้ล่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มก็เหลือนี้นี่เดี๋ยวไปกินต่อกันที่บ้านก็ได้นะให้ยายทวดหน่อย
มันมืดเนาะ
อืมมันมืดละสปอตไลท์มีอยู่
อ่าปองปูนปองปูนช่วยกัน
เดี๋ยวอีก ปีหน้าคงสิมีไฟฟ้าอยู่ที่ปีใดบุ
ครับมูปี
ครับ
โครงการไฟฟ้าก็ใกล้สิมาแล้วล่ะ
อ๋อไฟฟ้ามาก็ฉลองใหญ่เลยทีนี้
ฉลองไง
ถ้ามีไฟฟ้ามาแถวนี้นะครับคนมาอยู่บ้านกันนะครับคนมาอยู่นากันหมดอ่ะ
พี่เราใจสิมันอยู่พี่กัน
อืม
เย็นดี อากาศดี
มาน้องฟ้าจะมาจะเธอจะมาทำนาเหรอ
มานอนเว้น
อ๋อ มานอน มานอนเวน
คือสกูตเตอร์นี่เอาไว้ไหน
ก็ ฮะ เดี๋ยวเก็บให้ไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้นะครับอ่ะปิดคลิปให้หน่อยปองคุณ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้เก่งเว้ย ไปแล้วครับอ่ะ
มันเก่งก็แม่อีก
เออ
คุณบอกเก่งคุณแม่ไป
อ่ะเก็บเลยเก็บเลยไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสาวๆสองสองสาวไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ